มาดูเรื่องราวดีๆกันต่อนะคะ ช่วงนี้อยากจะเชิญชวนผู้ชมค่ะมาร่วมฉลองกันนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนะคะที่ไอคอนสยามนั่นเองค่ะ ดูกันหน่อยนะคะไอคอนสยามค่ะผนึกกำลังร่วมกับพันธมิตรนะคะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนชุมชน และผู้ประกอบการริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะแถลงข่าวจัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ Amazing Thailand Countdown 2024 at Icon Siam นะคะที่ River Park Icon Siam เพื่อส่งเสริมให้แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นจุดหมายปลายทางแห่งการท่องเที่ยวที่สำคัญของกรุงเทพมหานครและประเทศไทยตลอดจนครองอันดับหนึ่งอย่างต่อเนื่องค่ะในฐานะ Global Countdown Destination ของการฉลองค่ำคืนเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่หนึ่งเดียวของไทยโดยมีทางด้านของคุณฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและคุณสิงห์ลิมพิรัตน์รองผู้อำนวยการสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวร่วมงานสำหรับการจัดงานปีนี้จะมีความพิเศษและแตกต่างจากทุกๆปีที่เคยจัดมาตอกย้ำแนวคิดสิ่งที่ดีที่สุดของไทยบรรจบกับสิ่งที่ดีที่สุดของโลกโดยมีกิจกรรมแสดงพลุสุดตระการตา 50,000 ดอกความยาว 1,400 เมตรยาวที่สุดในประเทศไทยบนโค้งน้ำเจ้าพระยาครั้งแรกกับการแสดงโดรน 3D นะคะสุดอลังการค่ะกว่า 2,000 ตัวในช่วงนาทีสำคัญของการข้ามสู่ศักราชใหม่ในประเทศไทยพร้อมสุดยอดมหกรรมความบันเทิงระดับโลกที่จะสร้างความสุขความประทับใจอย่างเต็มอิ่มตลอด 3 วัน 3 คืนในวันที่ 29 ถึง 31 ธันวาคมนี้จากสุดยอด K-POP ค่ะนำทีมโดยแบมแบมศิลปิน K-POP สัญชาติไทยที่โด่งดังระดับโลกหนึ่งในสมาชิก GOT7 พร้อมด้วยเซอร์ไพรส์ K-POP อีก 2 คนประชัน 13 ศิลปิน 10 อันดับรุ่นใหม่มาแรงของไทยบนเวที 360 องศาที่สุดของความอลังการริมแม่น้ำเจ้าพระยาส่วนคุณผู้ชมที่รักการถ่ายภาพสามารถเข้าร่วมกิจกรรมประกวดถ่ายภาพพลุชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 200,000 บาทห้ามพลาดกับปรากฏการณ์งานเขาดาวที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกที่ไอคอนสยามถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook ไอคอนสยามตั้งแต่เวลา 19:15 น.เป็นต้นไปผู้ร่วมงานสามารถเดินทางไปไอคอนสยามได้ทุกเส้นทางคมนาคมทั้งรถยนต์รถประจำทางเรือโดยสารและรถไฟฟ้าสายสีลมลงสถานีกรุงธนบุรีพร้อมเชื่อมต่อรถไฟฟ้าสายสีทองลงสถานี G2 เจริญนครพร้อมสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ www.iconsiam.com หรือโทรไปที่ 1338 ค่ะ เอาละค่ะนี่คือทั้งหมดของย่อ